สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นแต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพยิ่งช่วงนี้จะเน้นหนักเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะถึงแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลขภาพรวมในประเทศไทยผู้ติดเชื้อรายใหม่จะลดน้อยลงแต่ถ้าเกิดไปเจาะดูในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นเพิ่มสูงขึ้นค่ะ หลายเหตุผลสืบเนื่องจากพฤติกรรมประเพณีและวัฒนธรรมนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นการพูดคุยจิบน้ำชายามเช้าโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมในพื้นที่ด้วยแล้วล่าสุดท่านจุฬาราชมนตรีก็ได้ออกมาให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนนะคะว่าการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นั้นสามารถทำได้ค่ะไม่ได้ผิดหลักทางศาสนาแต่อย่างใดก็ขอให้พี่น้องประชาชนมีความเชื่อมั่นเพราะถ้าเกิดรับวัคซีนก็จะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเทศรัสเซียหนึ่งในประเทศที่ผลิตวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เขาก็เจอปัญหาเหมือนกันค่ะนั่นก็คือประชาชนจำนวนมากไม่เชื่อมั่นในวัคซีนและไม่ยอมรับวัคซีนสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
อย่าแปลกใจถ้าได้พบกับคนแปลกหน้าอย่างเราในชุมชนของคุณ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ มุ่งมั่นพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยในโครงการหนึ่งอาชีพหนึ่งชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ด้วยการมีบ้านและอาชีพที่มั่นคง ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทำให้คนไทยมีบ้าน
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่งเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ เริ่มต้นไปดูเรื่องของยาโมนูพิราเวียของบริษัทเมอร์กกันก่อนแล้วกันค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยยังคงอยู่ในขั้นของการทดลองทางคลินิก แต่ปรากฏว่าหลายประเทศมีการสั่งจองซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะ เมื่อวานนี้รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบ เรามีการสั่งซื้อไปล็อตแรกจำนวน สองแสน คอร์สค่ะ ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะรอยาอยู่ แต่การเดินหน้าฉีดวัคซีนยังคงต้องเดินหน้ากันต่อไปนะคะ ตัวอย่างของประเทศรัสเซียคุณผู้ชมคะ ปรากฏว่าถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ผลิตวัคซีนแต่ประชากรในประเทศไม่เชื่อมั่นในวัคซีน เราไม่ยอมไปรับการฉีดวัคซีนค่ะ ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาครัฐเนี่ยต้องออกมาตรการเชิญชวนรวมถึงสุ่มแจกรางวัลให้กับผู้ที่เดินทางเข้ารับวัคซีน ส่วนที่ประเทศอินเดียนะคะ ศาลสูงมีคำสั่งออกมาว่าจะให้รัฐบาลเนี่ยจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายหนึ่งหรือศพหนึ่ง ห้าหมื่น รูปี คำนวณออกมาเป็นเงินไทย สองหมื่นสองพัน บาท ไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นด้วยกันเลยค่ะ ความหวังใหม่ของมวลมนุษยชาติในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า คือยาโมนูพิราเวียจากเมอร์ก บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเภสัชกรรมจากสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่ล่าสุดออกมาประกาศความคืบหน้าในการทดลองยารักษาโควิด สิบเก้า ชนิดแรกของโลก ว่ามีประสิทธิภาพในการต้านไวรัสได้ทุกสายพันธุ์ รวมถึงสายพันธุ์เดลต้า พร้อมกับมีการเปิดเผยผลการทดลองทางคลินิก ว่าสามารถลดอาการป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล และอาการรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ได้ครึ่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ระหว่างการรอให้องค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาพิจารณารับรอง และอนุมัติใช้ยาโมนูพิราเวียในกรณีฉุกเฉิน แต่ประเทศต่างๆเร่งทำการสั่งจอง โดยเฉพาะหลายประเทศในเอเชียอยากจะได้ยาตัวนี้มาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ หลังจากประสบปัญหาอุปทานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในปีนี้ เนื่องจากซื้อไม่ทันประเทศที่ร่ำรวยกว่านั่นเอง เมอร์กได้มีการลงนามสัญญากับรัฐบาลสหรัฐไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในการจัดหายาโมนูพิราเวียจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนคอร์ส ราคาคอร์สละ เจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ ซึ่งรวมแล้วก็เป็นเงิน หนึ่ง พันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ นอกจากนี้ยังได้ทำการเจรจากับหลายประเทศในการจัดส่งยาดังกล่าว อาทิออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน มาเลเซีย รวมถึงไทย ซึ่งได้มีการเจรจาซื้อยาโมโนพิราเวียจำนวนทั้งสิ้น สองแสน คอร์ส โดยเมิร์กระบุว่าจะกำหนดราคายาสำหรับประเทศต่างๆตามรายได้ของแต่ละประเทศค่ะคาดการณ์กันว่าคงจะสามารถผลิตยาโมนูพิราเวียได้ สิบ ล้านคอร์สก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอาจจะคิดเป็นเงินถึง เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า สองแสนสามหมื่นหกพันสามร้อย ล้านบาท ที่เมิร์กจะสามารถทำได้ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในยาที่สามารถทำเงินได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยค่ะ แต่ระหว่างที่รอยารักษาโควิด สิบเก้า การเดินหน้าฉีดวัคซีนก็ยังคงเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ ประเทศผู้ผลิตวัคซีนอย่างรัสเซีย ปัจจุบันก็ยังประสบปัญหาอัตราการฉีดวัคซีนของคนในประเทศยังไม่น่าพอใจอย่างมากทีเดียว เพราะมีเพียงร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดห้า ของประชากร หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านคนที่ได้รับวัคซีนครบแล้วตรงนี้นี่แหละสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในการทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องการฉีดวัคซีน ส่งผลทำให้ยังมีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยขาดความเชื่อมั่นและไว้วางใจต่อวัคซีน แม้ว่ารัฐบาลและหน่วยงานทุกแห่งที่เกี่ยวข้องมีความพร้อมระดับสูงในการผลิต จัดสรร และจัดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่ชาวรัสเซียทุกคนนี่จึงส่งผลทำให้นายกเทศมนตรีกรุงมอสโกต้องพิจารณานำมาตรการเชิญชวนกลับมาใช้ ยกตัวอย่างเช่น การสุ่มแจกรางวัลใหญ่ให้กับผู้ที่ไปรับบริการฉีดวัคซีน แต่ก็มีการเตือนเหมือนกันนะคะ ว่าอาจจะมีการนำข้อบังคับทางสังคมกลับมาใช้อีกครั้ง ทั้งนี้รัสเซียใช้งานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างน้อย สี่ รายการค่ะ ทุกตัวก็ล้วนแล้วแต่เป็นวัคซีนที่พัฒนาและผลิตเอง สำหรับวัคซีนหลักนั่นคือ สปุตนิก วี และ สปุตนิก ไลท์ ของสถาบันกามาเลยานั่นเอง ส่วนทางองค์การยาแห่งสหภาพยุโรป หรือ อี เอ็ม เอ ก็มีการอนุมัติการฉีดวัคซีนของ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค เป็นโดสกระตุ้นให้กับประชาชนทุกคนที่อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป แถลงการจากองค์การระบุว่าวัคซีนของ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค แสดงระดับแอนติบอดีที่สูงขึ้นเมื่อฉีดเป็นโดสกระตุ้น หลังจากที่ฉีดโดสที่สองครบ หก เดือน ในผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปี พร้อมกันนี้ก็แนะนำว่าผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ควรเข้ารับวัคซีนโดสกระตุ้น หลังรับวัคซีนโดสที่สองครบอย่างน้อย หก เดือนขณะเดียวกันองค์การได้มีการอนุมัติการฉีดวัคซีนของ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค และโมเดอร์นา เป็นโดสกระตุ้นให้ผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแออย่างรุนแรง หลังจากที่ศึกษาพบว่าวัคซีนโดสกระตุ้นช่วยเพิ่มความสามารถผลิตแอนติบอดีต่อต้านเชื้อไวรัสที่ก่อโรคโควิด ในผู้ที่ปลูกถ่ายอวัยวะที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแออย่างรุนแรง โดยคนกลุ่มนี้ควรเข้ารับวัคซีนโดสกระตุ้น หลังจากที่รับวัคซีนโดสที่สองครบอย่างน้อย ยี่สิบแปด วัน ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานโดยตรงว่าความสามารถผลิตแอนติบอดีในผู้ป่วยเหล่านี้สามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ แต่เราก็ยังคาดว่าวัคซีนโดสกระตุ้นจะเพิ่มเกราะป้องกันในผู้ป่วยบางรายได้ค่ะ ส่วนทางองค์การอนามัยโลกก็มีการระบุถึงผลกระทบจากการกระจายอย่างไม่เท่าเทียมหรือไม่ทั่วถึงของวัคซีนโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนต้องเสียชีวิตโดยไม่จำเป็นและยังถือเป็นหนึ่งในอุปสรรคสำคัญของการสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิดให้กับพี่น้องประชาชนด้วย แพทย์หญิงมาเรียฟานเคอร์โคฟหัวหน้าด้านเทคนิคในการรับมือกับไวรัสโควิด สิบเก้า องค์การอนามัยโลกให้ข้อมูลนะคะว่าการไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นี่ถือเป็นเรื่องที่บั่นทอนจิตใจและสิ้นหวังจนมิอาจสรรหาคำพูดใดๆมาอธิบายได้ถ้าเกิดเราใช้วัคซีนกว่า หกพัน ล้านโดสมาฉีดให้กับประชาชนสถานการณ์จะไม่เป็นแบบปัจจุบันนี้การเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนให้กับประชาชนจะช่วยลดอัตราการป่วยหนักจนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลรวมถึงการเสียชีวิตจากโรคโควิดได้ค่ะในเวลานี้ประเทศต่างๆ ห้าสิบหก แห่งยังห่างไกลจากเป้าหมายการฉีดวัคซีนตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนดว่าจะต้องทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอย่างน้อยร้อยละสิบของจำนวนประชากรทั้งหมดภายในสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา คราวนี้ลองไปดูที่อินเดียกันบ้างศาลสูงของอินเดียมีคำสั่งอนุมัติตามแผนของรัฐบาลในการจ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพียงศพละ ห้าหมื่น รูปีหรือประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทหลังจากที่ทนายความได้เรียกร้องเงินชดเชยสูงถึงศพละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทคำสั่งของศาลสูงสุดมีขึ้นหลังจากที่กลุ่มทนายความได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาแก่ครอบครัวเหยื่อโควิดตามกฎหมายว่าด้วยการจัดการภัยพิบัติ อินเดียมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากกว่า สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คนตามข้อมูลสถิติของทางการแต่ทางผู้เชี่ยวชาญก็เชื่อว่าตัวเลขที่แท้จริงน่าจะสูงกว่านี้ประมาณ สิบ เท่าตัวเลยค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมอินเดียมีการประกาศเมื่อวันจันทร์ว่าญาติของผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินเยียวยาภายในเวลา สามสิบ วันหลังจากทำการยื่นคำร้องโดยย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนทนายความสองคนได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวเหยื่อโควิดทุกศพศพละ สี่แสน รูปีตกเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทโดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลได้ประกาศให้โรคระบาดโควิด สิบเก้า เป็นภัยพิบัติภายใต้กฎหมายว่าด้วยการจัดการภัยพิบัติปี สองพันห้า แล้วศาลได้ขอคำตอบจากรัฐบาลกลางและให้รัฐกำหนดกรอบการจ่ายเงินเยียวยาโดยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติว่าจะชดเชยให้ศพละเท่าไหร่ และพูดถึงเรื่องของเงินชดเชยนะคะในประเทศไทยของเราเองเนี่ยล่าสุดค่ะสปสช.ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปที่รับวัคซีนไปแล้วเกิดอาการไม่พึงประสงค์สามารถที่จะประสานงานขอรับเงินเยียวยาหรือเงินชดเชยช่วยเหลือได้ภายในระยะเวลา สอง ปีหลังจากที่พบความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าเกิดสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่สายด่วนของสปสช.หนึ่งสามสามศูนย์ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนที่ได้รับการบริจาควัคซีนตามโครงการความร่วมมือประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางที่มีทั้งผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวและหญิงตั้งครรภ์ หนึ่งหมื่น คนจำนวน สองหมื่น โดสเพื่อที่จะให้มีวัคซีน ป้องกันและลดโอกาสการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลองไปฟังเสียงและความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะที่ให้วัคซีนคนจังหวัดหวัดน่านที่ไม่ค่อยมีการเข้าถึงได้ขนาดนี้ค่ะ
ขอขอบคุณคปภค่ะ ที่ให้โอกาสได้มาฉีดวัคซีนที่นี่นะคะ
เมื่อช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังสมาคมศิษย์เก่าสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูงหรือสวปส ภาคธุรกิจประกันภัยรวมทั้งพนักงานในองค์กรของสำนักงานคปภ.ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเร่งระดมเงินบริจาคจัดหาและกระจายวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน หนึ่งหมื่น รายหรือ สองหมื่น โดสเพื่อนำไปจัดสรรให้กับประชาชนกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการความร่วมมือประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชน
ต้องต้องบอกเลยว่าความต้องการวัคซีนในขณะนี้เองเนี่ยพี่น้องประชาชนมีความต้องการอย่างมากนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของชนิดของวัคซีนนะครับเนื่องจากความต้องการความรู้ความเข้าใจ ของพี่น้องประชาชนแต่ละคนก็มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นซิโนฟาร์มก็เป็นวัคซีนตัวเลือกทางหนึ่งนะครับที่ประชาชนจำนวนมากยังมีความต้องการตัวนี้นะครับอย่างอย่างรอบนี้ที่เราได้รับมาพันกว่าโดสนะครับพันกว่าคนนะครับเราเห็นได้ชัดเลยว่า ยังมีคนเข้ามาติดต่อว่าเขาจะจะติดต่อลงทะเบียนเพื่อฉีดซิโนฟาร์มได้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าวัคซีนซิโนฟาร์มมันก็เป็นวัคซีนที่ มีมีรายชื่อระบุระบุเจ้าของวัคซีนแล้วนะครับว่าใครจะได้รับได้รับนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่ายังมีความต้องการนะครับแล้วก็การได้รับบริจาคแบบนี้เป็นการอุด อุด ช่องว่างบางอย่างที่พี่น้องประชาชน อาจจะไม่ได้ต้องการวัคซีนชนิดอื่นแต่ต้องการวัคซีนชนิดนี้นะครับก็สุดท้ายนะครับก็มาช่วยเติมเต็มทำให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอปัวมีความได้รับวัคซีนมีความครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวัคซีนชนิดไหนก็ได้ นะครับ ที่ ขอให้ได้รับเร็วนะครับนี่คือเกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนนะครับและซิโนฟาร์มก็เป็นตัวหนึ่งที่มาช่วยอุดช่องว่างตรงนี้โดยเฉพาะเป้าหมายชัดเจนคือกลุ่มเปราะบางนะครับ
ดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เปิดเผยว่าโครงการนี้สามารถระดมเงินบริจาคและวัคซีนรวมทั้งบริหารจัดการหากลุ่มเป้าหมายและจัดฉีดวัคซีนตามกลุ่มเป้าหมายโดยใช้เวลาดำเนินการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพซึ่งเป็นเพราะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโครงการนี้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายนำไปสู่การแบ่งปันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้พิการ
ขณะนี้คือรอยต่อ ระหว่างที่วัคซีนจำนวนมากจะเข้ามา แต่ถามว่าโควิดมันรอเราไหมโควิดมันไม่รอเรามันก็แพร่ระบาด ถ้าเรายิ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดกำลังดีขึ้น ถ้าเราสามารถที่จะคุมได้แล้วก็ช่วยทุกฝ่าย ช่วยกันเนี่ยผมผมว่าเราทำโครงการนี้ขึ้นมา ผมก็หวังว่า หน่วยงานอื่นที่เขามีศักยภาพเขาก็จะมอง คือไม่ได้หวังว่า หนึ่งหมื่น คนเนี่ยที่เราไปฉีดเนี่ย จะสามารถที่จะช่วย เยียวยาแก้ไขสถานการณ์โควิด แต่เท่าที่เราดูที่ปรึกษาหารือกันเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ซื้อวัคซีนทางเลือกมาแล้วฉีดให้กับพนักงานของตัวเอง ผมยังไม่เห็นว่านอกจากหน่วยงานองค์กรที่แบบ อองค์กร อื่นๆแต่หน่วยธุรกิจเนี่ยผมยังไม่เห็นที่ซื้อวัคซีนมาแล้วไปฉีดให้กับประชาชน
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่รอวัคซีนที่ภาครัฐกำลังจัดหาทยอยเข้ามาแต่ยังมีประชาชนหลายกลุ่มยังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้จึงหวังว่าโครงการนี้จะช่วยจุดประกายให้ภาคธุรกิจหรือหน่วยงานที่มีศักยภาพได้ร่วมกันช่วยจัดหาวัคซีนทางเลือกเพื่อมาฉีดให้กับประชาชนกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้และเมื่อประชาชนทั่วประเทศได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้วก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับประเทศไทยให้สามารถก้าวผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปได้ สำหรับประชาชนที่ได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มภายใต้โครงการประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชนได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขอบคุณคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ที่ทำให้พวกเขาได้รับโอกาสดีๆที่ได้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม สำหรับโครงการความร่วมมือประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชนให้บริการฉีดวัคซีนกว่า สามสิบ แห่งใน สิบแปด จังหวัด ซึ่งได้ดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายไปแล้วจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าหก โดยได้เริ่มฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเปราะบางวันแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาที่จังหวัดราชบุรีโดยมีแผนที่จะฉีดวัคซีนให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
และในเวลานี้นะคะทางสมัชชาสุขภาพแห่งชาติก็มีการเรียกร้องว่าอยากจะให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างความเป็นธรรมให้กับกลุ่มผู้ที่เปราะบางได้มีโอกาสเข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้มากขึ้นค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ เรายังคงเน้นย้ำนะคะถึงแม้ว่าจะได้รับวัคซีนแล้วแต่ก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดค่ะยังคงต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการครอบจักรวาลกันต่อไปเพราะเราไม่อยากให้คุณไว้ใจหน้ากากอนามัยจนเกินไปแล้วไม่อยากจะให้เข้าใจว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปเป็นยาวิเศษทุกอย่างต้องเดินหน้าปฏิบัติควบคู่กันกับการเว้นระยะห่างทางสังคมล้างมือให้บ่อยๆและไม่รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันมาจากทีมงานของรายการคนหลังข่าววันนี้หมดเวลาของคนหลังข่าวแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ